วันนี้พี่อบมาตอบคำถามความหมายเกี่ยวกับการฝันเห็นดอกมะลิอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามที่มีคนทิ้งคำถามไว้ตามป้ายด้านบนที่ทุกคนเห็นนี้ก็คือ ถ้าคนใดมีครอบครัวหรือมีบุตรอยู่แล้วก็หมายถึงว่าช่วงนั้นจะพบแต่ความสุขและโชคลาภที่ดี และการงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันก็จะมีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปและมีความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ และการเงินก็จะมีมากเพิ่มขึ้นตามที่ว่าเราได้ทำอาชีพปัจจุบันและอาจจะมีช่องทางทำงานเสริมใหม่ๆได้ด้วยก็ได้นะคะ ส่วนสุขภาพนั้นก็จะแข็งแรงสมบูรณ์ดี ไม่มีการเจ็บป่วยใดๆเกิดขึ้นในระยะนี้ ส่วนความรักเกี่ยวกับครอบครัวและความสัมพันธ์เกี่ยวกับครอบครัวนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ดี คือมีความรักและอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันดี การทะเลาะเบาะแว้งก็จะไม่มี ก็ถือว่าเป็นความฝันที่ดีมากสำหรับคนที่มีคู่ครองของตนเองอยู่แล้ว ถือว่าเป็นช่วงแห่งความสุขโดยแท้จริง ก็ขอให้หมั่นทำบุญทำกุศล เพื่อเพิ่มความรักและสิ่งดีๆให้กับครอบครัวให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่วนเลขของความฝันนี้ก็คือเลขหนึ่ง เลขสอง และเลขเก้านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคำถามที่ทักทายกันมาก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้พี่อบทำคลิปดีๆ ส่งต่อให้ผู้คนต่อไป ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้บุคคลที่ท่านรักด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ